อ้าวรู้แล้วเหรอมานั่งนี่สิกำลังรออยู่เลย พวกแกพวกแกพวกแกเห็นดีป่ะทางไอสตูเขาออก iPad รุ่นใหม่มา
อือฮึ
พวกแกเห็นดีไหมล่ะ อะไรอ่ะ
อ้าวก็ iPad ไง ฉันก็มีจ้าฉันเพิ่งถ่ายรถมาใหม่จ้ะ
อืม
อุ้ยสวยอะแต่ว่าฉันก็มีแล้วนะ
เฮ้ย เล็บสีสวยจังเลยอ่ะซื้อมาใหม่เหรอ
ใช่แกแพงมาก
อุ้ยเสียดายจังเขาเพิ่งไปซื้อมาแต่ว่าเขาลืมไว้ที่ห้องอะ
จริงเหรองั้นพรุ่งนี้เอามาให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
หรอ ได้ได้เดี๋ยวคุยเราเอามาให้ดูนะ
พรุ่งนี้นะ
โอเค
โอเค
อย่าลืมนะ
โอเค
งั้นเราก็ แยกย้ายกันกลับหอดีกว่า ฉันว่าตอนนี้มันก็แบบต้องการพักผ่อนแล้วอ่ะ
เหนื่อยอ่ะ
โอเคแล้วเจอกันนะ
เจอกันพรุ่งนี้นะบ๊ายบา
เจอกันบ๊ายบาย
ย
ทำไมเราถึงไม่ไม่มีเท่าคนอื่นนะ
ฮัลโหลว่าไงลูก
แม่ หนูอยากได้แพดกับกระเป๋าว่า
รอก่อนได้ไหมลูกช่วงนี้แม่ยังไม่มีตังค์เลยเดี๋ยวก็จะจ่ายค่าเทอมให้ลูกแล้ว
ทำไมล่ะแม่ก็หนูอยากมีเหมือนเพื่อนอ่ะเพื่อนมีกันตั้งเยอะตั้งแยะ
รอก่อนได้ไหมเรายังไม่มีตังค์เลยค่าใช้จ่ายก็เยอะ
หนูอยากได้ทำไมแม่แม่แม่ให้หนูไม่ได้อ่ะแม่ไม่รักหนูเลย แค่นี้แหละ
สวัสดี อ้าวมาแล้วเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วในของที่จะเอามาให้ดูอ่ะ
ใช่ใช่ไหนบอกว่าจะเอามาให้ดูอ่ะ
อุ้ยพอดีลืมหยิบมาไว้วันหลังเขาเอามาให้ดูใหม่นะ
อืม เสียดายเนาะ
อืมเขาขอโทษนะเขาเป็นคนที่ลืมอ่ะแล้วเขาจะกลับก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน
พรุ่งนี้อย่าลืมนะ
โอเคเดี๋ยวมาให้ดูนะ
โอเคบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวฉันคิดว่ามันจะซื้อจริงปะ
โอ้
ไม่อ่ะ
เออ มันจะมีเงินเหรอ
เพราะนั่นก็ใช้คำว่า แค่อวดหรือว่ามีแต่ไม่ได้ซื้อนะ
แพงว่าไป
เออก็มันของจริงปะถ้ามีคนมาให้ดู
ใช่
เครื่องประดับ โทรศัพท์ใหม่เสื้อผ้าตั้งเยอะน่ะ อุ้ยแพนโดล่า ถ่ายอัพลงโซเชียลดีกว่า เอ๊ะ แบรนด์อะไรอ่ะ โดน retire ทำไมอ่ะ เนื่องจากนักศึกษาไม่จ่ายค่าเทอม จ่ายค่าเทอมช้ากว่ากำหนด โดน retire ทำยังไงดีอ่ะ ถ้าเราไม่เอาเงินที่แม่ให้ไปจ่ายค่าเทอมไปซื้อของพวกนี้เราคงจะได้เรียนเหมือนเพื่อนสินะ
And you a bouquet, saying it's a mistake. Drink my troubles away. One more glass of champagne, and you know.